สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่ผมว่าหลายคนสนใจมากๆเลยนะ คือเรื่องทำยังไงให้ชีวิตเรายืนยาว ที่เขาเรียกกันว่า longevity แต่ที่สำคัญกว่านั้นอีกคือไม่ใช่แค่อายุยืนอย่างเดียวนะครับ แต่ต้องแบบยืนยาวอย่างมีคุณภาพด้วย สุขภาพดีทำอะไรๆที่เราชอบได้นานๆ เราก็ไปหาข้อมูลมาครับ จาก 2 แหล่งที่น่าสนใจมากๆเลย คือ Harvard Health Publishing อันนี้เชื่อถือได้อยู่แล้ว กับอีกที่คือบล็อกของ Healthy Longevity Clinic ที่เขาเน้นเรื่องนี้โดยตรงเลย เดี๋ยวลองมาดูกันว่าเราจะแกะเอาเคล็ดลับอะไรจากตรงนี้มาใช้ได้บ้าง คือเป้าหมายวันนี้ของเราเนี่ยไม่ใช่แค่มานิยามศัพท์ว่า longevity คืออะไรนะ แต่จะพยายามทำความเข้าใจแก่นของมันจริง ๆ แล้วก็ไปดูว่ามีกลยุทธ์อะไรที่เราพอจะทำตามได้บ้าง จากข้อมูลพวกเนี้ยเพื่อให้เราใช้ชีวิตได้ยืนยาวขึ้นแข็งแรงขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นหัวข้อที่แบบสำคัญมาก ๆ นะคะ ตอนนี้เพราะถ้าเราดูสถิติอย่างในอเมริกาเนี่ย อายุขัยเฉลี่ยเพิ่มขึ้นเยอะจริง ๆ จากประมาณ 47 ปีตอนปี 1900 กลายเป็น 77 ปีครึ่งสำหรับคนที่เกิดปี 2022 เลยนะคะ
โห ต่างกันเยอะเลยนะครับ
เยอะมากค่ะ แต่ว่าประเด็นที่เราจะเน้นกันวันนี้เนี่ย คือเราไม่ได้มองแค่ตัวเลขปีหรือ lifespan อย่างเดียว แต่เราอยากจะขยายช่วงเวลาที่เรามีสุขภาพดี หรือที่เราว่า health span นะคะ ให้มันนานที่สุดเท่าที่จะทำได้ คือแก่ไปแบบแข็งแรง ไม่ใช่แบบป่วยติดเตียง
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือไม่ใช่แค่ยืดเวลา แต่ยืดคุณภาพชีวิตที่ดีด้วย งั้นเรามาเริ่มตรงคำว่า longevity กันก่อนเลยครับ มันมีความหมายลึกกว่าแค่อายุยืนเฉยๆใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ longevity ไม่ใช่แค่เรื่องการนับปีหรือ lifespan ที่เราพูดถึงกัน แต่มันรวมถึง health span ด้วย คือช่วงชีวิตที่เรายังแข็งแรง ยัง active ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเรื้อรังที่มาบั่นทอนคุณภาพชีวิต แล้วก็จากข้อมูลของ Healthy Longevity Clinic นะคะ แนวคิดนี้มันไปไกลกว่านั้นอีก คือพยายามจะควบคุม หรืออาจจะชะลอ หรือกระทั่งย้อนกลับ กระบวนการความเสื่อมของเซลล์ที่เรียกว่า hallmarks of aging
Hallmarks of aging.
ใช่ค่ะ มันเหมือนเป็นสัญญาณบ่งชี้ความชราในระดับชีววิทยาเลยค่ะ เป็นต้นตอที่ทำให้ร่างกายเราเสื่อมลงตามวัย เช่นพวก DNA เสียหายสะสม หรือเซลล์ทำงานผิดปกติไป อะไรแบบนั้น
โห ฟังดูเป็นเรื่องระดับเซลล์เลยนะครับเนี่ย แล้วปัจจัยอะไรบ้างครับที่มันส่งผลต่อเรื่องพวกนี้ ผมว่ากรรมพันธุ์ที่ต้องมีส่วนแน่ ๆ เลย
มีส่วนแน่นอนค่ะ ทั้งสองแหล่งข้อมูลที่เราดูมาเนี่ย เขาให้ตัวเลขใกล้ ๆ กันเลย คือประมาณ 25%
25%
ใช่ค่ะ 25%ของความแตกต่างเรื่องอายุขัยเนี่ยมาจากพันธุกรรมที่เราได้มาจากพ่อแม่ ซึ่งยีนพวกนี้นะคะ ตามข้อมูลจาก Healthy Longevity Clinic เนี่ยมันทำหน้าที่สำคัญมาก ๆ ในการดูแลเซลล์ อย่างเช่นการดูแลรักษาเทโลเมียร์
เทโลเมียร์ที่อยู่ปลายปลายโครโมโซมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เหมือนปลอกพลาสติกปลายเชือกรองเท้าเลย มันคอยปกป้องปลายโครโมโซมไม่ให้มันหดสั้นลงเร็วเกินไปเวลาเซลล์แบ่งตัว หรือยีนที่ช่วยซ่อมแซม DNA ที่เสียหาย หรือยีนที่ช่วยปกป้องเซลล์จากภาวะ oxidative stress หรือความเครียดจากอนุมูลอิสระนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ไอ้เจ้าเทโลเมียร์เนี่ยเหมือนกรอบป้องกัน DNA ของเรา แต่ถ้ากรรมพันธุ์มีผลแค่ 25%แปลว่าอีกตั้ง 75%นี่คือปัจจัยอื่นเลยสิครับ ตรงนี้แหละครับที่ผมว่ามันน่าสนใจมาก มันดูมีความหวังว่าเราน่าจะทำอะไรกับมันได้เยอะเลย แล้ว 75%ที่ว่านี้มันคืออะไรบ้างครับ
ส่วนใหญ่เลยนะคะก็คือปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมแล้วก็ไลฟ์สไตล์ค่ะ เรื่องสิ่งแวดล้อมนี่ก็มีผลไม่น้อยเลยนะคะ อย่างข้อมูลจาก Healthy Longevity Clinic เนี่ยเขาก็ยกตัวอย่างเรื่องคุณภาพอากาศ เขาบอกว่าช่วงล็อกดาวน์ในยุโรปที่แบบมลพิษมันลดลงฮวบฮาบเลย อัตราการเสียชีวิตก็ลดลงไปด้วยนะ ส่วนหนึ่งก็อาจจะเพราะอากาศสะอาดขึ้นนี่แหละค่ะ
อ๋อเกี่ยวด้วยเหรอครับเนี่ย
ค่ะ หรือข้อมูลที่ว่าคนที่อยู่พื้นที่สูงๆ บางที่อาจจะมีแนวโน้มอายุยืนกว่า แล้วก็ที่น่าสนใจมากๆ เลย คือเรื่อง Blue Zones ที่ Healthy Longevity Clinic พูดถึง
Blue Zones เขตสีน้ำเงิน
ใช่ค่ะ มี 5 ที่ที่ดัง ๆ เลยคือโอกินาวาที่ญี่ปุ่น อิคาเรียที่กรีซ ซาร์ดิเนียที่อิตาลี โลมาลินดาที่แคลิฟอร์เนีย แล้วก็นิโคยาที่คอสตาริกา คือคนในพื้นที่พวกนี้นะคะ เขาจะมีสัดส่วนคนอายุเกิน100 ปีสูงกว่าที่อื่นมาก ๆ เลย แล้วก็ป่วยเป็นโรคเรื้อรังน้อยกว่าด้วย
แล้วเขาเจอว่ามันเกี่ยวกับอะไรครับ วิถีชีวิต
ใช่เลยค่ะ เขาศึกษากันแล้วพบว่ามันไม่ใช่แค่พันธุกรรมนะ แต่มันเป็นวิถีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมที่เขามีร่วมกัน เช่น การเคลื่อนไหวร่างกายสม่ำเสมอในชีวิตประจำวัน การกินอาหารที่เน้นพืชเป็นหลัก การมีเป้าหมายในชีวิต แล้วก็มีเครือข่ายสังคมที่เหนียวแน่นมากๆค่ะ
แสดงว่าไลฟ์สไตล์นี่คือหัวใจสำคัญเลยสินะครับ เป็นส่วนที่เราลงมือปรับเปลี่ยนเองได้
ใช่เลยค่ะ นี่คือส่วนที่มีอิทธิพลมากที่สุด แล้วก็เป็นส่วนที่เราควบคุมได้ ผ่านการเลือกของเราในแต่ละวัน ทั้ง Harvard Health Publishing แล้วก็ Healthy Longevity Clinic เนี่ยเขาเน้นย้ำเรื่องไลฟ์สไตล์มาก ๆ เลยค่ะ ทาง Harvard Health Publishing เขาอธิบายไว้เห็นภาพมากค่ะว่า อาหารที่ดีเนี่ยมันเหมือนเป็นเชื้อเพลิงชั้นดี แล้วก็เป็นอะไหล่ซ่อมบำรุงให้เซลล์เราด้วย ทำให้เซลล์มีพลังงานทำงานได้เต็มที่ เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง ปกป้องเซลล์จากความเสียหาย แล้วก็ช่วยซ่อมแซมเซลล์เก่าสร้างเซลล์ใหม่
ครับครับ
แต่ในทางกลับกันนะ ถ้าเรากินอาหารที่แบบน้ำตาลเยอะๆ ไขมันทรานส์ อาหารแปรรูปมากๆ มันก็เหมือนเราเติมน้ำมันผิดประเภทให้รถ หรือใช้อะไหล่ปลอมนะคะ มันทำให้เซลล์เราอ่อนแอลง เสี่ยงติดเชื้อง่าย เกิดการอักเสบเรื้อรังในร่างกาย ซึ่งนี่แหละค่ะ เป็นบ่อเกิดของโรคร้ายแรงหลายอย่างเลย ทั้งมะเร็ง เบาหวาน โรคหัวใจ โรคอ้วน อย่างที่ฮาร์วาร์ดเขาเตือนไว้เลยค่ะ
แล้วอาหารแบบไหนล่ะครับ ที่เขาแนะนำกัน
ทั้งสองแหล่งนี่ชี้ไปทางเดียวกันเลยค่ะ คืออาหารที่เน้นพืชเป็นหลัก หรือ plant forward หรือ plant based diet อะค่ะ ทาง Harvard เขาอ้างในวิจัยชิ้นใหญ่เลยนะคะ ใน JAMA Network Open ศึกษาในผู้หญิงเยอะมากเพราะพบว่ากลุ่มที่กินอาหารสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนที่เน้นพืชมากๆเนี่ย
เมดิเตอร์เรเนียนแบบเน้นพืช
ใช่ค่ะ คือกินผักเยอะๆ ผลไม้ ถั่ว ธัญพืชเต็มเมล็ด พืชตระกูลถั่ว แล้วก็กินปลา แต่กินเนื้อแดงกับเนื้อแปรรูปน้อยๆ นะคะ กลุ่มนี้เนี่ยความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตจากทุกสาเหตุลดลงถึง 23%เลยนะคะ เมื่อเทียบกับกลุ่มที่กินน้อยกว่า
โห 23%ไม่น้อยเลยนะครับ แล้วเน้นพืชเป็นหลักนี่คือต้องถึงกับเป็นมังสวิรัติหรือวีแกนเลยหรือเปล่าครับ
ไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นค่ะ ทาง Harvard เขาก็แนะนำว่าแค่เราปรับสัดส่วนในจานให้ส่วนใหญ่มันมาจากพืชที่ไม่ค่อยผ่านการแปรรูปก็พอแล้ว เช่นผักสดหลากสี ผลไม้ตามฤดูกาล ถั่วต่างๆ เมล็ดพืช ธัญพืชไม่ขัดสี อย่างข้าวกล้อง ขนมปังโฮลวีต อาหารพวกนี้นะคะ มันอุดมไปด้วยใยอาหาร วิตามิน เกลือแร่ แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือสารพฤกษเคมีกับสารต้านอนุมูลอิสระ
อ๋อครับ พวก antioxidant
ใช่ค่ะ อย่างเบต้าแคโรทีนในแครอท ไลโคปีนในมะเขือเทศ หรือวิตามิน A C E พวกนี้เหมือนเป็นกองทัพเลยนะ คอยปกป้องเซลล์เราจากอนุมูลอิสระตัวร้าย ที่มันคอยทำลายเซลล์ให้เสื่อมเร็วขึ้น
เข้าใจแล้วครับ พอเราเติมพลังงานดีๆ ด้วยอาหารแล้ว การใช้พลังงานให้ถูกวิธีก็น่าจะสำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ ก็คือเรื่องการออกกำลังกาย อันนี้ก็เป็นอีกเสาหลักเลยที่ทั้งสองแหล่งเน้นมาก
ใช่ค่ะ การออกกำลังกายเนี่ยเหมือนยาวิเศษจริง ๆ นะคะ Harvard Health Publishing เนี่ย list ประโยชน์มาเพียบเลย ตั้งแต่ทำให้หัวใจกับปอดแข็งแรงขึ้น อันนี้สำคัญมากเลยนะ ต่อการส่งออกซิเจนไปเลี้ยงเซลล์ทั่วร่างกาย ช่วยให้หลอดเลือดยืดหยุ่นไม่ติดตันง่าย เสริมสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรง ช่วยเรื่องการทรงตัวป้องกันการหกล้มในผู้สูงอายุ ช่วยควบคุมน้ำหนัก ลดความเสี่ยงสารพัดโรคเลย ทั้งหัวใจวาย เส้นเลือดสมองแตก เบาหวานชนิดที่ 2
ครับครับ
ยังไม่รวมประโยชน์ด้านอารมณ์อีกนะ ช่วยให้รู้สึกดีขึ้น ลดเครียด แล้วก็นอนหลับได้ดีขึ้นด้วยค่ะ
ฟังดูดีมากๆเลยครับ แล้วต้องออกกำลังกายหนักแค่ไหน นานแค่ไหนครับ ถึงจะเรียกว่าพอดี มีคำแนะนำไหมครับ
มีคำแนะนำที่ค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะ Harvard เขาอ้างอิงมาจาก Physical Activity Guidelines for Americans ปี 2018 นะคะสำหรับผู้ใหญ่เนี่ยเขาแนะนำว่าควรจะออกกำลังกายระดับปานกลางอย่างน้อย 150 นาทีต่อสัปดาห์
150 นาที ระดับปานกลางนี่เช่นอะไรบ้างครับ
ก็เช่น เดินเร็ว ปั่นจักรยานแบบสบายๆ เต้นแอโรบิกอะไรแบบนี้ค่ะ หรือจะออกกำลังกายระดับหนักอย่างน้อย 75 นาทีต่อสัปดาห์ก็ได้
ระดับหนัก วิ่ง
ใช่ค่ะ วิ่ง จ็อกกิ้ง ว่ายน้ำเร็วๆ เล่นกีฬาที่ต้องขยับตลอด หรือจะผสมทั้งสองแบบก็ได้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างคือ ควรจะต้องมีการออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ อย่างน้อย 2 วันต่อสัปดาห์ด้วย พวก weight training วิดพื้น squat อะไรพวกนั้นค่ะ
อืม ก็ดูเป็นตัวเลขที่ต้องตั้งใจทำเหมือนกันนะครับ
แต่ไม่ต้องตกใจนะคะฮาร์วาร์ดเขาก็ย้ำว่าไม่จำเป็นต้องทำรวดเดียว ให้ทำสม่ำเสมอสำคัญที่สุด อย่างเดินเร็วๆ สัก 30 นาที 5 วันต่อสัปดาห์นี้ก็ถึงเป้า 150 นาทีแล้วนะคะ หรืองานบ้านที่ต้องออกแรงอย่างทำสวนถูพื้น หรือแม้แต่ยกดัมเบลเบาๆ ตอนดูทีวีเนี่ย ก็นับเป็นการเพิ่มกิจกรรมทางกายได้หมดเลย
อ๋อ ก็คือเน้นให้ขยับเยอะขึ้น
ใช่ค่ะ หัวใจคือการขยับให้มากขึ้นในชีวิตประจำวัน แล้วก็มีข้อมูลน่าสนใจจาก Healthy Longevity Clinic เสริมมาด้วยนะคะว่า แค่การออกกำลังกายสม่ำเสมอ วันละ 15 นาทีเท่านั้นเอง ก็อาจจะเชื่อมโยงกับการมีอายุขัยยืนยาวขึ้นได้ถึง 3 ปีเลยนะ
โห วันละ 15 นาทีเองเหรอครับ
ค่ะ คือไม่ต้องหักโหม แต่ขอให้ทำต่อเนื่อง
ขยับนิดหน่อยดีกว่าไม่ขยับเลยจริงๆครับ ทีนี้มาถึงเรื่องที่บางทีเราอาจจะมองข้ามไปแต่จริงๆสำคัญมากคือเรื่องการนอนหลับพักผ่อนครับ
ที่มีคุณภาพเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาทองเลยนะ ที่ร่างกายกับสมองได้ซ่อมแซม ฟื้นฟูตัวเองในระดับเซลล์ การนอนไม่พอเรื้อรังหรือนอนไม่ดีเนี่ยมันส่งผลเสียต่อระบบต่างๆ ทั่วร่างกายเลยค่ะ เพิ่มความเสี่ยงโรคเรื้อรังเยอะมาก ทั้งโรคหัวใจ ความดัน เบาหวาน ภาวะซึมเศร้า ภูมิคุ้มกันอ่อนแอลง ไปจนถึงปัญหาเรื่องสมองและความจำเลยนะ
ครับ แล้วควรนอนแค่ไหนครับถึงจะดี
8 ชั่วโมง คำแนะนำทั่วไปสำหรับผู้ใหญ่ก็คือควรจะนอนให้ได้ 7-9 ชั่วโมงต่อคืนค่ะ แต่ทาง Healthy Longevity Clinic เขาก็เสริมมาว่าไม่ใช่แค่ปริมาณการนอนนะที่สำคัญ ความสม่ำเสมอก็สำคัญไม่แพ้กัน
ความสม่ำเสมอ หมายถึงเข้านอนตื่นนอนเวลาเดิม
ใช่ค่ะ พยายามเข้านอนตื่นนอนให้เป็นเวลาใกล้เคียงกันทุกวัน แม้แต่วันหยุดเพื่อให้นาฬิกาชีวภาพในร่างกายเราทำงานได้ปกติ แล้วก็น่าสนใจด้วยนะคะ มีข้อมูลว่าทั้งการนอนน้อยไป น้อยกว่า 6 ชั่วโมง หรือนอนมากไปมากกว่า 9-10 ชั่วโมงเป็นประจำเนี่ย ก็อาจจะสัมพันธ์กับความเสี่ยงด้านสุขภาพ แล้วก็อายุขัยที่สั้นลงได้เหมือนกัน
อ้าว นอนมากไปก็ไม่ดีเหรอครับ
ค่ะ คือการนอนมากเกินไปมันอาจจะเป็นสัญญาณของปัญหาสุขภาพบางอย่างที่ซ่อนอยู่ก็ได้ค่ะ
อ๋อ
เข้าใจแล้วครับ เรื่องนอนนี่ต้องใส่ใจจริง ๆ นะครับ อีกประเด็นที่ผมค่อนข้างประหลาดใจนิดหน่อยตอนอ่านเจอคือเรื่องปฏิสัมพันธ์ทางสังคมครับ การเข้าสังคมเนี่ยนะมันส่งผลต่ออายุขัยเราได้ยังไงครับ
น่าประหลาดใจแต่เป็นเรื่องจริงค่ะ มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์สนับสนุนเยอะขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะ Harvard Health Publishing เขาพูดถึงการศึกษาใหญ่ในคนเกือบ 30,000 คนเลยนะคะ ที่พบความเชื่อมโยงชัดเจนว่า คนที่มีกิจกรรมทางสังคมบ่อยๆ เนี่ย มีแนวโน้มจะมีชีวิตยืนยาวกว่าอย่างมีนัยสำคัญเลย ยิ่งมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน ครอบครัว ชุมชนมากเท่าไหร่ โอกาสอายุยืนก็ยิ่งสูงขึ้นค่ะ
จริงเหรอครับเนี่ย
จริงค่ะ แล้วข้อมูลจาก Healthy Longevity Clinic นี่ยิ่งตอกย้ำเลยนะคะ เขาบอกว่าการมีเครือข่ายสังคมที่ดีหรือ social connections ที่แข็งแรงเนี่ย อาจจะช่วยยืดอายุขัยได้ถึง 50%เลยนะ
โห 50%
ใช่ค่ะ แล้วตัวเลขที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ แค่การมีเพื่อนสนิท หรือคนที่ไว้ใจได้อย่างน้อย 3 คน ก็อาจจะลดความเสี่ยงของการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรได้มากกว่า 200%
200%ไม่น่าเชื่อเลยครับ แค่มีเพื่อนคุยเนี่ยนะ
ค่ะ กลไกที่เขาเชื่อกันก็คือ การมีสังคมที่ดีเนี่ยมันเหมือนเป็นกันชน ช่วยลดผลกระทบจากความเครียดในชีวิตประจำวันทำให้เรารับมือกับปัญหาได้ดีขึ้น รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสังคม ซึ่งมันส่งผลดีทั้งสุขภาพจิตและสุขภาพกายเลยค่ะ
โห เรื่องพื้นฐานอย่างการมีเพื่อนคุย มีสังคมนี้ส่งผลได้มหาศาลขนาดนั้นจริง ๆ นะครับ ในยุคที่บางทีเราก็เนาะรู้สึกโดดเดี่ยวกันง่ายขึ้น เรื่องนี้ยิ่งสำคัญเลย นอกเหนือเรื่องกิน ออกกำลังกาย นอนแล้วก็สังคมแล้วเนี่ย ยังมีปัจจัยไลฟ์สไตล์อื่น ๆ อีกไหมครับ ที่เราควรจะใส่ใจเป็นพิเศษ
มีอีกหลายข้อเลยค่ะ ที่ Harvard Health Publishing สรุปมาให้ ซึ่งก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะ อย่างแรกเลยคือไม่สูบบุหรี่ อันนี้คงชัดเจนอยู่แล้วเนาะ บุหรี่นี่ทำลายแทบทุกอย่างเลย ปอด หัวใจ ผิวหนัง สุขภาพช่องปาก เพิ่มความเสี่ยงมะเร็งทำให้แก่เร็วด้วย
ครับ อันนี้แน่นอน
แล้วก็จำกัดการดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ การดื่มหนักๆเนี่ยทำลายตับ เพิ่มความเสี่ยงมะเร็งหลายชนิด อุบัติเหตุ ปัญหาสุขภาพจิต แม้แต่การดื่มปานกลางนะคะ ที่เขาว่าผู้หญิงไม่เกิน 1 ดื่ม ผู้ชายไม่เกิน 2 ดื่มต่อวันเนี่ย ก็ยังพบว่ามีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับคนไม่ดื่มเลย เพราะฉะนั้นคำแนะนำที่ดีที่สุดจริง ๆ ก็คือดื่มให้น้อยลง หรือไม่ดื่มเลยจะดีที่สุดค่ะ
อืม ครับ
อีกข้อคือดื่มน้ำให้เพียงพอค่ะ ร่างกายเรามีน้ำเป็นส่วนประกอบเยอะมาก การดื่มน้ำให้พอสำคัญต่อการทำงานของเซลล์ทุกชนิดเลย มีงานวิจัยใหม่ ๆ ชี้ว่า คนที่ดื่มน้ำพอเป็นประจำเนี่ย มีแนวโน้มจะสุขภาพโดยรวมดีกว่า แล้วก็เสี่ยงต่อโรคเรื้อรังน้อยกว่าด้วยค่ะ
เรื่องน้ำนี่ก็สำคัญ
ใช่ค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายที่น่าสนใจคือคิดบวกมองโลกในแง่ดีค่ะ
อันนี้ดูนามธรรมจังครับ มันช่วยได้จริงเหรอ
อาจจะฟังดูจับต้องยากนิดนึงนะคะ แต่ Harvard เขาอ้างงานวิจัยเลยนะ ที่พบว่าทัศนคติเชิงบวกเนี่ยมันเชื่อมโยงกับการมีอายุยืนยาวขึ้นจริง ๆ โดยเฉพาะในผู้หญิงแล้วก็สัมพันธ์กับสุขภาพอารมณ์ที่ดีขึ้นในผู้ชายสูงวัยด้วย อาจจะเป็นเพราะว่าการมองโลกในแง่ดี มันช่วยให้เรารับมือกับความเครียดได้ดีกว่า ซึ่งก็ส่งผลต่อสุขภาพกายโดยรวมนั่นเองค่ะ
ครบถ้วนเลยครับ ตั้งแต่เรื่องใหญ่ ๆ อย่างกินออกกำลังกาย ไปจนถึงเรื่องที่อาจจะดูเล็ก ๆ น้อยๆแต่สำคัญ อย่างการดื่มน้ำทัศนคติ ทีนี้ข้อมูลจาก Healthy Longevity Clinic เหมือนจะมีพูดถึงเรื่องการดูแลที่มันเฉพาะเจาะจงสำหรับแต่ละคนด้วยใช่ไหมครับ เพราะถึงจะมีคำแนะนำทั่วไปแต่ร่างกายแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะ
ถูกต้องเลยค่ะ แนวทางปฏิบัติทั่วไปพวกนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเนื่องจากพื้นฐานทางพันธุกรรม สภาพแวดล้อม ไลฟ์สไตล์แต่ละคนมันไม่เหมือนกัน การดูแลสุขภาพเพื่อชีวิตที่ยืนยาวอย่างมีคุณภาพจริง ๆ เนี่ย มันก็ควรจะต้องมีการปรับให้เหมาะกับแต่ละบุคคลด้วย หรือที่เรียกว่า personalized approach นะคะ ทาง Healthy Longevity Clinic เขาก็ยกตัวอย่างการตรวจวินิจฉัยเฉพาะบุคคลที่อาจจะช่วยให้เราเข้าใจความเสี่ยง สภาพร่างกายตัวเองได้ลึกขึ้น เช่น
มีตรวจอะไรบ้างครับ
ก็อย่างเช่นการตรวจคัดกรองทางพันธุกรรมหรือ genetic screening อะค่ะ เพื่อดูว่าเรามียีนที่เสี่ยงต่อโรคบางอย่าง เช่นมะเร็งบางชนิด อัลไซเมอร์ หรือโรคหัวใจมากกว่าคนอื่นไหม หรือการวัดค่าทางสรีรวิทยาต่างๆ ที่มันเป็นตัวบ่งชี้สุขภาพหรือความเสื่อมของร่างกายได้ เช่น ความเร็วคลื่นชีพจร หรือ pulse wave velocity อันนี้จะวัดความแข็งความยืดหยุ่นของหลอดเลือดแดงเรา ความแปรปรวนของอัตราการเต้นหัวใจหรือ heart rate variability HRV อันนี้วัดความสามารถของหัวใจในการปรับตัว สัมพันธ์กับระบบประสาทอัตโนมัติ
อ๋อ HRV ที่นาฬิกาชอบวัดกัน
ใช่ค่ะค่ะ แล้วก็แรงบีบมือหรือ grip strength อันนี้วัดความแข็งแรงกล้ามเนื้อโดยรวม ที่น่าสนใจคือมันสัมพันธ์กับความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตด้วยนะคะ ไขมันในช่วงท้องหรือ visceral fat ไขมันที่เกาะตามอวัยวะภายใน อันนี้อันตรายกว่าไขมันใต้ผิวหนัง ความจุปอดหรือ VO2 max อันนี้วัดประสิทธิภาพสูงสุดที่ร่างกายเราใช้ออกซิเจนได้ตอนออกกำลังกายหนักๆ เป็นตัววัดสมรรถภาพหัวใจหลอดเลือดที่ดีมากเลยค่ะ
ครับครับ มีเยอะเลยนะครับเนี่ย
ยังมีอีกนะคะ เขามีการพัฒนาเทคโนโลยีที่เรียกว่านาฬิกาชีวภาพเชิงพันธุกรรม หรือ epigenetic clocks
นาฬิกาชีวภาพ
ใช่ค่ะ อย่างเช่น GrimAge Clock ที่ Healthy Longevity Clinic พูดถึง คือมันไม่ได้ดูแค่ลำดับเบสใน DNA นะ แต่มันดูเครื่องหมายที่อยู่บน DNA ซึ่งมันเปลี่ยนแปลงไปตามอายุและไลฟ์สไตล์ แล้วเขาเชื่อว่ามันทำนายความเสี่ยงต่อการเสียชีวิต หรืออายุชีวภาพของเราได้แม่นกว่าอายุตามปฏิทินอีกค่ะ การตรวจวัดพวกนี้มันก็ช่วยให้เราเห็นภาพรวมสุขภาพเชิงลึก แล้วก็อาจจะช่วยให้คุณหมอหรือผู้เชี่ยวชาญออกแบบโปรแกรมดูแลสุขภาพที่มันตรงจุดกับเรามากขึ้นได้ แต่ก็ต้องย้ำนะคะว่า การตรวจพวกนี้ควรทำภายใต้คำแนะนำและดูแลโดยผู้เชี่ยวชาญ ไม่ใช่ไปหาตรวจเองหรือตีความผลเองนะคะ
ขอบคุณมากครับ ชัดเจนเลยครับว่า นอกจากปรับไลฟ์สไตล์ตามหลักทั่วไปแล้ว การเข้าใจร่างกายตัวเองในระดับลึกขึ้นก็เป็นอีกเครื่องมือที่ช่วยได้ สรุปแล้วการคุยกันวันนี้ก็ชี้ให้เห็นเลยนะครับว่า แม้ว่าพันธุกรรมจะเป็นเหมือนไพ่ที่เราได้รับมาตอนแรก แต่เราก็มีไพ่อีกเยอะเลยในมือที่เราเลือกเล่นได้ นั่นก็คือทางเลือกในการใช้ชีวิตของเรา ทั้งเรื่องอาหารการขยับตัว การพักผ่อน การดูแลความสัมพันธ์ นิสัยเล็กๆ น้อยๆต่างๆ ซึ่งทั้งหมดนี้มันมีผลอย่างมหาศาลเลย ไม่ใช่แค่ต่อจำนวนปีที่เราจะมีชีวิตอยู่ แต่ต่อคุณภาพของชีวิตในแต่ละปีด้วยนะครับ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ เป้าหมายสูงสุดไม่ใช่แค่เป็นคนอายุ100ที่นอนป่วยอยู่บนเตียงเนาะ แต่คือการยืดทั้ง lifespan และ healthspan ควบคู่กันไป คือมีชีวิตที่ยืนยาว แล้วก็เปี่ยมไปด้วยพลัง สุขภาพดีพอที่จะทำในสิ่งที่รัก มีความสุขกับชีวิตได้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แล้วข่าวดีก็คือ การเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เราเริ่มทำตั้งแต่วันนี้ แล้วก็ทำอย่างสม่ำเสมอเนี่ย มันสามารถสะสมแล้วก็สร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ต่อสุขภาพเราในระยะยาวได้แน่นอนค่ะ
เมื่อเราได้เห็นแล้วนะครับว่าการปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เนี่ยมันมีพลังมากแค่ไหน คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ลองคิดกันดูเล่นๆนะครับก็คือ มีอะไรที่เป็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ สักอย่างหนึ่งที่คิดว่าพอจะทำได้จริง แล้วก็สามารถเริ่มลงมือทำได้ตั้งแต่วันนี้เลย ซึ่งอาจจะส่งผลบวกต่อสุขภาพในระยะยาวของเราได้อย่างคาดไม่ถึงในอีกหลายปีข้างหน้า